สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า ป่าชายเลนตำบลนาเกลือมีความสำคัญอย่างไร ถ้าสงสัยกันแล้วไปหาคำตอบกันเลยครับ ความสำคัญของป่าชายเลนก็คือ 1. เป็นแนวป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่ง 2. เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ 3. ดูดซับคาร์บอน 4. ฟอกอากาศและน้ำเสีย 5. เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ 6. เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและการศึกษาครับ นี่นะครับ ป่าชายเลน
นอกจากนี้ป่าชายเลนยังมีสัตว์ต่างๆ อาศัยอยู่มากมาย เช่น ปลาตีน นกกระยาง และอื่นๆ และยังมีศาลชื่อดังในย่านนี้
ศาลเจ้าพ่อศรีนินนะครับ เป็นศาลที่คนในชุมชนนาเกลือเคารพนับถือ และเป็นที่พึ่งพาจิตใจของคนในชุมชนนาเกลือครับ